กลับมาสู่ช่วงที่ สาม ของเรานะคะกับช่วง Daily expert ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะเราจะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะที่จะมาให้สาระและก็ความรู้ในทุกๆวันเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะเป็นคิวของนัดกับเนิร์สนั่นเองค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการดูแลผู้ป่วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ ความรุนแรงของการเจ็บป่วยก็ไม่เท่ากันค่ะ หากผู้ป่วยที่เอ่อเกิดอาการรุนแรงจะต้องอยู่ใกล้มือหมอ รวมถึงในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยอย่างการให้อาหารนะคะ โดยการผ่านทางสายยาง ซึ่งทางคุณผู้ชมนะคะที่ฟังแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยน่ากลัวเหลือเกิน แล้วก็ผู้ป่วยหลายๆคนค่ะ ก็ต้องมีการกลับไปดูแลพักรักษาตัวที่บ้าน โดยญาติๆเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นผู้ที่ทำความสะอาดแล้วก็ให้อาหารทางสายยาง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการให้อาหารทางสายยางผู้ป่วย ในกรณีที่พักฟื้นอยู่ที่บ้าน จะวิธีการที่ทำเนี่ยจะถูกต้องหรือไม่ หรือจะต้องทำอย่างไร แล้วก็เรื่องของการดูแลทำความสะอาดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่จะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ค่ะ เป็นอาจารย์พยาบาลโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล อาจารย์ดรสุมนชาติดวงบุปผาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
คำถามแรกเลยค่ะ ต้องเข้าใจก่อนเลยค่ะว่าเรื่องของการให้อาหารทางสายยางคืออะไรคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ เอ่อ การให้อาหารทางสายยางนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเทคนิคหรือวิธีการการให้อาหารในผู้ป่วยที่มีปัญหาในการรับประทานอาหารเองทางปากค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คำว่า เอ่อ มีปัญหาในการรับประทานอาหารเองทางปาก อันนี้ก็จะหมายถึงคนไข้หรือผู้ป่วยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ที่ไม่สามารถทานอาหารได้ อย่างเช่นคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องทานอาหารแล้วสำลัก
ค่ะ
ค่ะ หรือแม้ว่ากลืนอาหารไม่ลง อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่ง นอกจากนี้อาจจะหมายถึงการให้อาหารในคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัว เพราะว่าเขาทานอาหารเองไม่ได้
ค่ะ
หรือในคนที่อ่อนแรงมากๆ จนเคี้ยวอาหารเองไม่ได้ หรือในคนที่ใส่ท่อใช้เครื่องช่วยหายใจ
ค่ะ
อาจจะเจอว่าคนไข้ที่อยู่บ้านอาจจะมีลักษณะต้องถูกเจาะคอ พวกนี้จะกลืนไม่ได้ก็จำเป็นต้องให้อาหารทางสายยางนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนในเรื่องรูปแบบอาหารใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาหารที่ให้ทางสายยางก็ต้องเป็นอาหารเหลวๆค่ะถึงจะผ่านสายยางลงไปได้
ค่ะ อื
ค่ะ
ม ค่ะ แล้วคือการให้อาหารทางสายยางค่ะ ก็คือให้ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะอาจารย์
เอ่อ อาหารทางสายยางที่เราได้ยินได้ฟังกันหรือแม้แต่ตอนไปโรงพยาบาลจริงแล้วเนี่ย เราให้อาหารได้ในสามทางนะคะ
ค่ะ
ทางแรกสายยางนี้อาจจะใส่ผ่านทางรูจมูก ผ่านรูจมูกแล้วก็ลงหลอดอาหารแล้วก็ลงไปที่กระเพาะ
ค่ะ
ทางที่สองก็คือใส่สายยางผ่านทางปาก
ค่ะ
พอผ่านทางปากแล้วก็ผ่านหลอดอาหารแล้วก็ลงไปที่กระเพาะ
ค่ะ
ส่วนทางที่สามนี่อาจจะเป็นในกรณีที่คนเนี่ยมีปัญหาว่าไม่สามารถใส่สายยางผ่านทาง เอ่อ หลอดอาหารทางข้างบนได้ เนื่องจากอาจจะมีการตีบตัน พวกนี้ก็จะต้องมาใส่ผ่านทางหน้าท้องผ่านเข้าไปในกระเพาะค่ะเพราะงั้น
อ๋อโดยตรงเลย
ค่ะ เพราะงั้นสายยางก็จะมีสามทาง
ค่ะ อ๋อ นะคะ
ค่ะ
แล้วพอเรื่องของการให้อาหารทางสายยาง จากที่ให้ที่โรงพยาบาล แต่พอผู้ป่วยเนี่ยกลับมาที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
กับการให้อาหารทางสายยางที่บ้านโดยญาติๆเอง
ค่ะ
มีความแตกต่างกันไหมคะอาจารย์
คือถ้าพูดถึงเทคนิคการให้เนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพูดถึง เอ่อ ความสามารถในการช่วยเหลือขณะการให้อาหารทางสายยางเนี่ย ถ้าอยู่โรงพยาบาลก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะหนึ่งเลยพยาบาลหรือแม้แต่มีแพทย์เนี่ยอยู่
ค่ะ
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกจะค่อนข้างมาก แต่เวลาอยู่บ้านเนี่ยมีเฉพาะญาติผู้ป่วย
อืม ค่ะ
อ่า อาจจะมีอุปกรณ์ แต่ว่าถ้าพูดถึงความชำนาญในการดูแลเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากัน หรือวิธีการช่วยเหลือทางบ้านอาจจะไม่เท่ากับทางโรงพยาบาล แต่เทคนิคการให้ไม่ต่างกันค่ะ
ค่ะ แล้วนั่นแสดงว่าถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่กรณีที่ต้องกลับไปพักฟื้นที่บ้าน แล้วญาติเนี่ยโอเค คนนี้จะต้องอาจจะต้องเป็นผู้ดูแลหรือจะมีหลายคน ก็ต้องมีการมาฝึกซ้อมกับทางพยาบาลก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ที่โรงพยาบาลด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ คือตามหลักการถ้ากรณีคนไข้เนี่ยจำเป็นจะต้องไปให้อาหารสายยางที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลทำหน้าที่สอนให้ความรู้รวมทั้งให้ญาติหรือผู้ดูแลเนี่ยทำวิธีการที่แสดงสาธิตให้ดูว่าเขามีความสามารถในการดูแลได้
อืม ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของความสะอาดนะคะอาจารย์ การทำความสะอาดตรงนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือ เอ่อ หลังจากที่ให้แล้วจะมีการทำความสะอาดอย่างไรอะคะ
อันนี้อาจจะหมายถึงในเรื่องการดูแลทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเรื่องการดูแลคนไข้ที่ใส่สายยางเนี่ย เรื่องของความสะอาดก็เป็นสิ่งจำเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้ก็รวมถึงในเรื่องของการป้องกันภาวะแทรกซ้อนหรืออันตรายที่จะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการทำความสะอาดสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือการเปลี่ยนตัวพลาสเตอร์ที่ปิดตัวสายยางให้แนบสนิทกับจมูก
อืม
ก็คือช่วยตรึงสายยางไม่ให้เลื่อนหลุด
อ๋อ ค่ะ
นะคะ นอกจากนี้จะต้องทำความสะอาดในช่องจมูก รูจมูก เพราะพวกนี้จะมีพวกเขาเรียกว่าเป็น ถ้าพูดง่ายๆก็คือใช้คำว่าขี้มูก หรือว่าเสมหะอะไรมา
ค่ะ ค่ะ
อุดตัน นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเน้นก็คือการทำความสะอาดช่องปาก ถึงแม้ว่าคนไข้เนี่ยจะทานอาหารผ่านสายยาง
ค่ะ
แต่ช่องปากก็ต้องทำความสะอาด เหมือนกับทำความสะอาดปกติเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แปรงฟันหรือล้างช่องปากเพื่อไม่ให้เกิดการสะสมของเชื้อโรค ซึ่งอาจจะตกลงไปในหลอดลมแล้วทำให้เกิดการติดเชื้อที่ปอดได้ค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ นะคะ
นี่คือเรื่องความสะอาด
ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ยังต้องมีในเรื่องของการป้องกันภาวะแทรกซ้อน หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการใส่สายยางก็คือการเกิดการสำลัก
ค่ะ อา อันนี้สำคัญเลยค่ะ
สำลักอาหารลงไปหรือสำลักเสมหะที่คั่งค้างในช่องคอลงไป เพราะว่าคนไข้ที่ใส่สายยางให้อาหารเนี่ย กลไกการเอ่อกลืนของเขาจะสูญเสียหน้าที่ไปหรือทำหน้าที่ไม่ดี มีโอกาสเกิดการสำลักได้ง่ายค่ะ
อื ม นะคะ
อืม
มาถึงเรื่องสำคัญของเราในวันนี้เลยค่ะ แล้วก็เรื่องของวิธีการให้อาหารทางสายยาง คือ ณ เบื้องต้นเราต้องทำยังไงคะอาจารย์
คือวิธีการให้อาหารทางสายยางจริงๆแล้วเหมือนกับการทานอาหารเองนั่นแหละแต่ว่าแทนที่จะให้ทางปากก็เปลี่ยนเป็นทางสายยาง
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวิธีการในการให้อาหารก็ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เหมือนกับเราเตรียมถ้วยชาม อุปกรณ์ที่ว่าในกรณีคนไข้ให้อาหารทางสายยางก็คือต้องมีเรื่องของเขาเรียกว่าไซลิงหรือว่ากระบอกฉีดยา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ขนาด ห้าสิบ ซีซี
อ
นะคะ
ื
เอามาไว้ใช้ในการเพื่อทดสอบเนี่ยค่ะ
ม อันนี้นะคะ
ค่ะ เป็นการทดสอบ คือมันเป็นข้อปฏิบัติอันหนึ่งที่
ค่ะ
ทุกคนจำเป็นต้องรู้แล้วต้องทำ คือ
ค่ะ
ทำการทดสอบว่าสายยางเนี่ยอยู่ในกระเพาะอาหารอย่างจริงจัง
เราจะรู้ได้ยังไงคะ
หมายความว่า อ่า วิธีการก็คือใส่ลมเข้าไปนะคะ
ค่ะ
ใส่ลมเข้าไปในสายยางนะลมสักประมาณ
อ๋อ
ห้าถึงสิบ ซีซี
ห้าถึงสิบ ซีซีอ่า
นะคะ ดันลมเข้าไปในสายยางลมที่ผ่านไปในสายยางก็จะลงไปในสู่กระเพาะ
ค่ะ
แต่จะรู้ได้ไงว่าลงกระเพาะจริงไหม
อืม ค่ะ
ผู้ดูแลนะคะ เขาจะได้รับการ เอ่อ อบรมความรู้มาแล้วว่าวิธีการทดสอบก็คืออาจจะใช้หูแนบฟังไปที่หน้าท้องด้านซ้ายนะคะ
ค่ะ อ๋อ
จะได้ยินเสียงลม
คือเราก็กดไป
ดังฟู่ฟู่ข้างในค่ะใช่ใช่
ฟืบอ๋อ
หรือบางคนก็อาจจะถูกสอนให้ใช้มือเนี่ยอ่างบริเวณหน้าท้องด้านซ้าย
ค่ะ
จะให้ความสัมผัสรู้สึกว่าลมเนี่ยเข้าไป
ค่ะ
นะคะ หรือบางเทคนิคเขาก็ให้ใช้เนี่ยค่ะ เปิดตัวไป เอ่อ สายให้อาหารเนี่ยจุ่มลงในแก้วน้ำนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีลมปูดออกมา มันอาจจะหมายถึงว่ามันเข้าไปในหลอดลม แต่ถ้าไม่มีอันนี้ก็โอเคนะคะ
ค่ะ
นอกจากการตรวจสอบแล้วว่าสายอยู่ในกระเพาะจริง หลังจากนั้นก็ต้องมีการทดสอบว่าคนไข้พร้อมที่จะทานอาหารหรือยัง
ค่ะ
ก็คือดูจำนวนอาหารที่ค้างในตัวกระเพาะนั่นเองก็คือใช้เซริงเนี่ยดูดออกมานะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ดูดออกมานะคะ
คือดูดย้อนกลับขึ้นมาฟืบ
ใช่ค่ะ
ขึ้นมางี้
ถ้าดูดแล้วได้อาหารหรือปริมาณอาหารที่ค้างๆเนี่ยมากกว่า ร้อย ซีซี
ค่ะ
ก็ให้เลื่อนมื้ออาหารมื้อนั้นไป หรืออาจจะเลื่อนไปหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาดูดใหม่ ถ้ายังมีอาหารค้างมากกว่า ร้อย ซีซี ก็ให้เลื่อนมื้อนั้นไปเลยนะคะ เนี่ยแต่ว่าในการกำหนดมื้ออาหารในกรณีอยู่บ้านเขาก็มักจะกำหนดเหมือนกับเรากินข้าวเช้ากลางวันเย็น
อ๋อ ค่ะ
อาจจะเสริมมื้อก่อนนอนเข้าไปนะคะเป็นวันละสี่มื้อ
ค่ะ วันละสี่มื้อ
นะคะถ้าสมมุติว่ามื้อนี้ให้ไม่ได้ ก็อาจจะเลื่อนลงไป
ค่ะ
เลื่อนลงไปเพื่อมื้อหน้าค่อยให้อาหารแทนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
งั้นก็แสดงว่าแต่ละมื้อนี่เหมือนเขามีการจำกัดในเรื่องของปริมาณการให้อาหารเช่นกันใช่ไหมคะอาจารย์หมอ
ค่ะ ค่ะ ถ้าในอยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมักนิยมที่ ร้อยซีซี
อ๋อ
แต่กรณีถ้าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาคุณหมอเนี่ยส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยเขากำหนดว่าที่ สองร้อย ซีซี นะ
ร้อยซีซี ก็คือตอนนี้ประมาณสองหลอด
สองบ้องค่ะใช่ค่ะ
สองบ้องนี้เลยนะคะ อ๋อ
ค่ะอันนี้เป็นการทดสอบว่า
นะคะ
สายเนี่ยอยู่ในกระเพาะจริงไหม คนไข้มื้อเนี้ยพร้อมที่จะได้รับอาหารจริงไหมนะคะ
ค่ะ
ส่วนเทคนิคในการให้อาหารเพื่อไม่ให้เกิดการสำลักก็คือ
ค่ะ
ในขณะที่ให้อาหารนะคะ ซึ่งรูปแบบการให้อาจจะใช้วิธีว่าเอาอาหารเหลวเนี่ยต่อกับถุงที่คำว่าเดี๋ยวนี้จะเป็นทำสำเร็จรูป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีสายแล้วก็ต่อกับตัวสายสายยางนี่เลย แล้วก็ห้อยแบบให้ไหลแบบลักษณะว่า
เหมือนน้ำเกลืออย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ให้ตามแรงโน้มถ่วงนะคะหรือบางคนอาจจะได้รับการสอนว่าให้ทีละกระบอกฉีดยา
อ๋อ
ก็คือแล้วก็ถือให้มันค่อยๆไหลตาม
ใช่ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่า
แรงโน้มถ่วงเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะ ดันไป
ค่ะ ไม่ต้องดันคือลักษณะก็คือเอาตัวแกนในออกนะคะ
ปริมาณอะค่ะ ค่ะ อ๋
เราก็ถืออย่างนี้แล้วก็เทอาหารลงไป
อ ค่อยๆไปเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็ให้ไหลไปตามแรงโน้มถ่วง แต่ว่าอย่างเงี้ยผู้ดูแลจะต้องถือเมื่อยนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ถ้าไม่ต้องทำอย่างนี้ก็คือใส่ถุงอาหารสำเร็จรูป แล้วก็ต่อสาย
ค่ะ
แล้วก็ให้ถุงเนี่ยห้อยที่สูง แล้วก็ให้มันไหลเองตามธรรมชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาให้อาหารพวกนี้นี่คนไข้จะต้องอยู่ในท่านั่งศีรษะสูง
อืม
สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนไข้ที่ลุกนั่งได้ก็ให้อยู่ในท่านั่งเลยก็จะดีนะคะ หลังให้อาหารเสร็จหลักการก็คือต้องมีการให้น้ำตามนะคะ ก็คือใส่ลงไปในกระบอกหรือว่าใส่ในถุงหรือก็ให้อาหารแล้วให้น้ำตามทีหลังก็ได้
ค่ะ
แต่ควรจะต้องมีเหมือนกับเราทานข้าวแล้วเราทานน้ำ
ค่ะ
หนึ่งก็คือจะทำให้สายนี้ไม่เกิดการอุดตันนะคะ
อ๋อ ค่ะ นะคะ
แล้วก็หลังจากให้อาหารเสร็จแล้วควรจะอยู่ในท่านั่งสักประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อป้องกันการท้นกลับของอาหาร
นั่น
เพื่อทำให้คนไข้ไม่เกิดการสำลักอาหาร
นะนะคะ
ค่ะนี่ก็คือเทคนิคที่สำคัญ
เทคนิคพิเศษสำหรับที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วเรื่องข้อควรระวังล่ะคะ คือญาติผู้ป่วยที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยที่ติดเตียง ควรจะมีการระวังในส่วนไหนมากเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
คือข้อควรระวังก็คือเน้นหนักว่าระวังอย่าให้สายเนี่ยหลุดออกมานอกกระเพาะ เพราะเมื่อไหร่ที่สายหลุดหรือสายไม่ได้อยู่ในกระเพาะเนี่ยเวลาเราให้อาหารลงไปเนี่ย
ค่ะ
สาย เอ่อ ตัวอาหารเนี่ยจะลงไปที่หลอดลม
ค่ะ
จะทำให้คนไข้อะเกิดการสำลักแล้วก็เกิดการติดเชื้อได้ บางทีอาหารอาจจะไปอุดตันหลอดลมทำให้เกิดการหายใจไม่ออก
อืม โอ้โฮ
นะคะ เพราะงั้นสิ่งที่จำเป็นก็คือต้องทำการตรวจสอบสายก่อนว่าอยู่ในกระเพาะจริงๆเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ในขณะที่คนไข้ได้รับการให้อาหารแล้วเกิดการสำลักขึ้นมา ต้องหยุดให้อาหารนั้นทันทีนะคะ หยุดให้นะ
อืม ค่ะ
แล้วกรณีที่ญาติผู้ป่วยเนี่ยมั่นใจแล้วว่าสายเนี่ยไม่ได้อยู่ในกระเพาะอาหารนะคะ ให้พามาที่โรงพยาบาลให้เจ้าหน้าที่ทำการเปลี่ยนสายให้
ค่ะ
ห้ามเปลี่ยนสายเอง
ห้ามทำเองเด็ดขาดเลยนะคะ
ค่ะใช่ไม่ควรเลยนะคะ
นะคุณผู้ชมนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องของความ อ่า วันนี้ค่ะได้รับทั้งความรู้ข้อมูลดีๆค่ะสำหรับญาติป่วยนะคะที่จะต้องจำเป็นจะต้องดูแลผู้ป่วย แล้วก็ ให้อาหารทางสายยางนะคะ แล้วก็จะได้ข้อมูลอย่างถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะในเรื่องของอาการดูแลผู้ป่วยค่ะ สิ่งสำคัญอย่างที่อาจารย์ได้พูดไว้นะคะว่าห้ามเปลี่ยนสายยางเองโดยเด็ดขาด และต้องมั่นใจว่าสายยางนั้นอยู่ในกระเพาะอาหารจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ วันนี้นะคะได้รับความรู้มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ อาจารย์พยาบาลโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ อาจารย์ดรสุมนชาติดวงบุปผาที่มาให้ข้อมูลของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะกับช่วงจิตคิดบวกค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งโรคนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาในสังคมที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ตัว หรือมีญาติที่น่าจะมีแนวโน้มเป็นโรคนี้ ดังนั้นเป็นโรคอะไรมาติดตามในช่วงหน้ากับจิตคิดบวกค่ะ